จะซอละเนอ เดือดเห็นหน่อยเนาะ ลอน กระทิบภาวันนะเป็นอะไรรถยนต์นะสิ่งเกี้ยวคนตุนนะจะเป็นช่างซ่อมน้องไปตู้เซฟเก็บไว้ในห้องไอ้จะขอรับรองเป็นลูกกุญแจใคร
ลูกกินข้าวตอนจะมาอู้เรื่องลูกกุญแจฮะว่าแม่เฮ้ย
มันม่วนนะกะเจเบอร์ไอ้นี่นะ นั่งเล่นก่อนทิพภาวันเป็นของมีราคาไอ้จะรับอาสาเก็บไว้ในตู้อาเสียเงินทางเขามาถามเป็นหมู่ตึงปะฮือไผ่หูไผ่หันตังใน จะเอาเงินมาวางสักล้าน จ้างไอ้ก็ตึงบะไข่ก่อนว่าสิ่งเกี้ยวไอ้ไข่หันตังในจะก้อยก้อยไข่ดังจะแกวะจะแกวะม
อ๋อ
ุย
กุญแจตังเจียงไฮ้ดังม่วนเนาะแม่เนาะ
มันก็เอี้ยกะ คาเจมันเป็นคาเจหนังอีแม่ หัวใจไม่ได้เสริมใยเหล็กมันบะถูกสเปคเขาคู่กันก็ยังไหว น้องเจ้าใครหัดสั่งคมก็คือเป็นคนยุคใหม่ตีมวยจนไก่เล่นไพ่ไอ้บะสนสองคนเฮาได้เล่าคนละกลุ่มเอามาผสมโซดาคนละขวดได้บรรยากาศลากสัตว์ออกมาปูเฮาได้ไก่เฮาได้หมูเหียซักสามสวดสวดได้ตีแล้วกาเฮาก้อยปลากันหวดมันอย่างหน้าดีอวดดีชมเบื้องนี้จะกอดคอเบื้องนี้จะยอเล่า
กอดคอแล้วแม่ว่า
อันสองคนเฮาบักกลัวฟ้ากลัวฝนเอาแก้วเหล้าลงวางแล้วก็วามหัวนมอันสวรรค์เมืองคนมันมีเหียกาเต้าอี สีดำม้อยมีบ้านน้อยตาตี นี่ละนอ ละนาย
อันเรื่องตีให้มาตีเป็นเตื้อแม่
มันบ่ได้รับดีแต่มันเลยน้อยเนาะ
เจ้า
นางนี้นกกระตาล ไอ้ก็พำเพอเปิ้นว่าฉันกับเธอละมากะจูมากะจีเพราะว่าปัจจัยสี่ของพ่อใจเขามีหนึ่งจีนสองบุรีสามเหล้าสี่เหล้า สี่ดำมอยเมบะน้อยก้นมน นี่ละนอ น้องละนาย
ไอ้สิงแก้วแล้วละกะเจ้า
แล้วละแต่มันบัดแล้วดีเถอะ
เออเออ
<laughs> เป็นยกเป็นยกไปเนาะ
นาย
เปิดเป็นเจ้าเป็นนายตะ
ขอสวัสดีกับพี่น้องตั้งหลายเก็บกำซอยายกลัวมันจะบาคับจากซอสิงแก้วไอ้นี่มันวอกนักกว่ามันบะโหจักอันที่ต่ำตีสูง
มันก็หูจักอยู่พ้องกะ ที่พวันเหย
พี่อายจังซอสิงแก้วแสนนาเวทกาตนาบกอกมีปอยดาไข่หัวเป็นนานในกลางพรรษาแปลงหน้ายางวอกให้บะมีสะตั้งใจจะมาอูวนจะหาสังคมและเป็นคนยุคใหม่ตีมวยจนไก่กะเล่นไพ่บะสนขอสตังเมียซื้อเบียร์มาตั้งวงหัวบะสุกกะโปงกะฮือมันหูไว
ก็มันก็ธรรมดากะที่พวัน เนี่ยการมาเมื่อแรงมันอิดก็เติมน้ำยาเห็นหน่อยกะหน่อยแม่เนาะ เฮาสมักเบียร์ให้ลูก
หัวใจน้องมันอย่างนาบ่ฮือเสียเวลาตึงค่าตึงตัว
หนาหมอกได้ล้ำเหลือ
เนอเจ้าจะฮัดสังคมก็เป็นคนยุคนี้เรากับผู้ลีจะหนีกันไปไหนลากศาสตร์มาปูเอาหมูมาย้ายกำแก้วคนละใบม่วนใจเจนลำสิ่งแก้วกินเหล้าที่พระวัดจะกินเบียร์เสียมันลู่เลียบะห้านาดานมันมาลูกงอมจะงอมกันบนฮัดเดี๋ยวจะโดนตีนบัน ลองดูมันกับแก้วเบียร์เจ้ากำแก้วเหล้ากินเหล้าเมาเหล้าเมาเตอข้าตึกสู่ได้บรรยากาศจะลากสัตว์มาปูปากมือกับตีนกูจะถูกันจนได้นะจะแท้กานายจะเล่นเอาใจป้อบาน้อยคอโล นี่ละนอ น้องละนาย
โอ้คอตังบนนิ่มปอนหลอกตะใด
อ๋อมีกี่คอปลาล้ำปลาเหลือไอ้เฮ้ย
มันหลู่ไปหลอกคอทั้งหลุมพวกนี้แม่เว้ย
ฮั่น
<laughs>
ลองดูสังคมสงครามจะจับปากต่อปากได้บรรยากาศจะลากสัตว์มาปูบาทามาแซวเหมือนแมวกับหนูข้ากับสู่ไผ่จะโดนต้มนะจะเตะกันนายจะเล่นเอาใจป้อบะน้อยขี้มู นี่ละนอ น้องละนาย
อากาศมันเปลี่ยนหน้าหนาวมันก็เป็นขี้มูกพ่องกับที่เผื่อวัน
น้องก็เป็นไอ้
เป็นยัง
เป็นขี้มูก
อ๋อให้บุญไอ้จะจูบเพื่อ
เอ๊ะ
ลอง เปิ้นว่าสิบปีอาบน้ำยังบะนาวเปิ้นว่าสาวปีเอลสาวยังบะก้ายสามมาปะใส่กู้ท้องใหญ่ใหญ่อายุหมอกสามสิบปลายนี่ยังบะนายสงสาร นั่งเล่นชีวิตตัวไอ้เกิดมาแล้วแต่ที่แรกสิ่งเกี้ยวไอ้จะหนีไปบวชเป็นตาทิพย์ภวันมันมาเปิดขาอวดหันวางขาสวดสวดไอ้เลยบวชไม่ลงตุลุงเปิดเตศว่ากิเลสคิงนั่งลำสิ่งเกี้ยวปี้จันไอ้เลยลาถอยหนกิเลสอัปปีมันมีกันนี่กับนมหัวเลยบัดได้โกนเหียเตาหอดวันนี้
เออ เป็นว่ามาได้บวชด้วยกับเจ้า
มาได้บวชสักกรรมะ
เอ้ย
ปิตาอันนี้กับอันนี้นะกะ
บ่มีบุญนะแม่เอ๋ย
แล้วจะจวนไม่ หอยมี
เอ๊ะหอจะไปว่าไปเลยเนอะปีนแห่ดีจ้ะ
เอ ห้าม ปีน เพราะมันเป็นในวัด ใน
จะฮัดกะสังคมกะเป็นคนยุคใหม่ตีมวยจนไก่กะเล่นไพ่ตึงบะสนกินเหล้ากินยาเฮฮาสังคมยกมือพนมกับคนแก่คนเฒ่าสิ่งแก้วแอวเพลินมันเอาเงินไปเสียมันมากินแกงปีกับเมียเมื่อเเจ้า
<laughs> อากาศกินข้าวด้วยกันมันลำดีลูก
ละเนา
ก็มากินแกงปีกับผัวเมียเมื่อเจ้าเอาเตอะกู้เฝ้าจะไปมาเว้าฮือกันอย่างวันนี้เฮามาซอในงานก้อยซอตามกรรมที่ปตาพิสูจน์ตัวเป็นกู้ท่องเฮือตั้งอกตั้งใจกับอีพีปันตายจะไปนั่งแปลงตาปูดโซบัญญังจนปอจะบะถูกมันสาบกินส้มบูดมันตึงบะถูกหูดัง
ดู เออเออเปิ้นจีป่ามึกอย่าไอ้เหย
อ๋อสาบปลาหมึกเนาะ
เออ
กินเหล้ากับว่าเสียกินเบียร์กับว่าชอบอีห้าตาบอดจะฮืออายะบันยังอย่างกับวันนั้นเฮาไปซอตัวกันยังหันหมูแม่บ้านเปิดมาจวนกินเหล้าสู่ยังยักอยู่ใส่ไอายะบันยังจะเคไอจดเมืองวัดก็ยังบ่บอกเจ้าเจ้า
เอว่าไปเลยแต่
จิม ละนะ
สิงแก้วคิงจะซ้อตามกำตาพิสูจน์ของส้มของบูดจะไปว่ามันยังกับสอบทนี้เจ้ากระปูนดีจังโจดกันเมื่อวันครูป้อไผ่บอกยักยิ้วหลิวตาใส่สู่เมื่อใดป้าพีปันตายกับบาพายอย่างบอกให้กินแกงบายังละขี้ยังกับบาบอกอย่าไปหาหัววอกทำมาไหม
ดู อยากกินแกงแค่หอย
เออเออ
<laughs>
วันนี้สิงแก้วซอกำตากับพิสูจน์ของส้มของบูดเพื่อมันมีความหมายจะขอพิสูจน์กับพี่น้องอย่างใดซอโดยปอดยายแปลงหน้าจอกอแล้วแต่งซอเป็นตีนเป็นมือซอแล้วแปลงหน้าซื่อเหมือนกับหมาขี่ลอ
โอ้โหมันตึงบดีบงามเหี่ยคำแล้วกา
ละนอ
ซ่อนแล้วเป่งหน้าซื่อเหมือนอย่างมาขี่ล้อสู่มันคนปากหม้อเอาต้อหาบะเทียงเปิ้นไข่หันบทบาทเฉียบขาดแนบเนียนสมัยนี้ของเพียมไผ่กระตึงบะไข่พอในฐานะตัวเป็นแม่ยิงยังบะเอาของจริงกันนั้นออกมาล่อคนเท่าเปิ้นบะหุบหมู่คนหนุ่มเปิ้นจะพอถ้าจะกวงกอวออย่างต่อมอเตอร์ไซค์
เอ๊ะฮะปากมันบดีก้อย
เปิ้นว่าใจเย็นเย็นไว้ก่อนป้อมันกำเดียวจะได้หั่นของที่ถูกใจกับปงตังนอกกับมันมีดอกมันมีลายหาไข่หั่นตั้งในจะเป็นสีบัญญังเจ้าจะเป็นสีดำก็ว่าเศร้าบลาดตัดก็จะอ้ากับงาบก็เหมือนอย่างปากป่าข้าว
เอา
จิม ละนาง
จะขอโสมากับคนแก่คนเท่าละบะเดียวข้าเจ้าก็ตึงทนกะบะไวบัดเดีใครหันสิงแก้วตังใด
อี
สู่ป้อใจกะจะบอกกะบะบอกมันใจกาเจ้ากะใจดีซอบนเวทีวันนี้จะขอต่อแกงผักตบมาใส่กบน้ำบ่อจะฮือสู่พ่อของดี
มันมีไหนฮั่น
แต่โมเนี่ยแต่โมเนี่ย
อ๋ออันแถมอ่ะ
กับมันแค่หันตังในกะจะฟิตกับบะฟิตกะโคดมาติกติกบาดีบิดนั่นนี่จังโซดังมานั่งบนเวทีพักน้องของดีหูมีกลิ่นสมคิงเป็นคนจริงขอคิงจะไปถอยก้มพอสักน้อยมันจะอ่อยกะจะโลน
<laughs> อะยังจะออยจะล้น
คนเกากะลี ละนอ
ก็พอตึงหมีพอตึงหอยมันจะอ่อยก็จะโลนถ้าพอตั้งก้นก็เหมือนลูกตุ้มรถทางพอตั้งเอวพออย่างถังน้ำมันซ้ำมาเป่งนมยานพออย่างโป๊กเพีย
เอ๊ะ
นิดเดียวน้องเจ้าก็บน ไม่ทานทนเหมือนที่โอเอพอกิ้วตัวก็อ้อยเหมือนขี้ฝอยล่นเฮียซ้ำมาทำมารวนเลจะอยู่หรือจะไป
ใครจะแน่กว่ากันจ้าแม่รอพอเนอะเจ้า
อืม เป็นปอดใจมานั่งใกล้แม่ยิงได้ตึกหลังอิงกระตึงบานีไปไหนจะเจือไก่จนนะตึงบัดล้นตึงบัดลอยเอาบาผาไปจนดอยบาแตกมันกับบ้านก่อนว่าแม่ยิงสูบัดใจกันจนระวังจะวิ่งมาโดนหัวรถยนต์ไอ้ป่อหาง
เอา
จิ
โอ้เลิกกันโจรหาหม้อ
อันละน้อง
คิงก็แชมเก่าหาก็แชมเก่าสิงแก้วที่พระวันอภัยจะเศร้าเหลือกันไปซอกระจอกซอนนอกสินทำเปิ้นจ้างสตางเฮามาซอหลายบาทเก็บกำซอกะฮือตันสมัยบะใจซอในเฮียซ้ำซ้ำซากซากขะแนมกำซอของสู่เฉียบขาดเปิ้นจะจ้างกี่บาทก็
โอ
ยอม้
วันนี้เจ้าภาพนี่เปิ้นยอมจ่ายหมดเนาะ
เจ้า
รวมศิลปินล้านนาแห่ยัง
จ้างซอสิงแก้วมันซอมีสาระจะว่าไปสับปะก็เป็นยอกยอกทอนทอนจะเสียงเด้าใดเจ้าภาพเปิ้นกะยอมศรัทธาเปิ้นหอมจ้างสู่มาจนได้ปัจจัยนั่งซอแปลงหน้าเปิดตาจากซอนอกกรรมในกรรมแบบนี้บ่ดีใจ
อ๋อเฮือซอดีๆอีเนาะ
ซอดีๆพ่อไงเฮย ละน้อง
ก็เพราะสิงแก้วเป็นจ้างซออมตะอันกำซอมีสาระมันตึงมีเหตุผลสุยังแบบฟังเพลงของสุรพลเปิ้นก็ยังมีคนเอามาห้องอัดใหม่พ่อกะเฮียนเนื้อพ่อกะเฮียนเสียงเขาได้มาเรียบเรียงเปลี่ยนดนตรีเข้าใส่อันที่มันเป็นจังหวะหน่อยในเขาเปลี่ยนจังหวะไม่ก็คือเป็นเพลงมันมัน อืม
เอาเพลงใส่อย่าพ่องแก้ง่อมเนาะแม่เนาะ
ไอ้มาซอบ่อหลวงบ้านเฮากระตึงหูเปิ้นจะชอบซอบูกำว่าชอบซอหวานจะชอบแบบไอ้เบิ้ลหรือชอบแบบยุรนันท์ชอบแบบจักรพันธ์หรือชอบแบบไอ้ต้อมสู่จะชอบสั้นก็ว่าสู่จะยอกเงาสู่จะชอบเบาเบาหรือขยาวดังทั้งทั้ง
เอาดีๆแม่อุ้ยกันละหามานั่งฮะนะฮะ
จีมละน้อง
อันนี้กับปันทองว่าไอ้หมาไม่เด็กกะซอนี่เจ็บเจ็บกว่าจะภาพเสียใจเปิ้นพิมพ์บัดเจอละแขกเปิ้นมาหลายมาเป็นเล็กใหญ่สิงแก้วเป็นหมู สิงแก้วเฮ้ย
เอ้ย
สิงแก้วจ๋า
จ้า
บาห้าหน้ามาบาท่ามาขู่ลองเอาปัญญาปืนออกมาสู้ฮือมันหูฝาดสมโคมเกม
ลองไปเลยหยอกเข้าไปกะ
กำซออย่างคิงซอบูก็บะใจซอบูก็บะใจก็สอนไล่ก็บะเจิงจะฮือจ้างซอเปิ้นหามาจัดเมินก็ขอฮือมันเปิงกับศรัทธาบ้านนี้ฮือหมูศรัทธาเปิ้นได้เล่าได้หรือห้ามเป็นตีนเป็นมือควักควักจี้จี
อ๋อควักก็มาได้จี้ก็มาได้
ได้มาได้
อ๋อ
มือจะตั้งเกมด่ากันแม่เฮ้ย
ไปเป็นตีนไปเป็นมือไปควักควักไปจี้จี้กันมันยักยังอีมันไปหูความหมายตะกี้พี่น้องเปิ้นมาเป็นกำลังใจอย่างเฮอหาหน้าบาได้อย่างอีบาไหวเน่เน่ควักลงตังลุ่ม
อัน
จุนขึ้นตังบน
เออ
กันว่ามันมนมนอุ้ยใช่เน่เน่กันนวลนะนุยนุยนี่อุ้ยใช่ละเน่เน่หาว่าเป็นตัวเม
ใจ อย่าง
คน
อะอย่างมันนอนนุยนุยแม่
มันมีหันอย่างเนาะ
คิดปุ่มจ้ะ
หาซอพิษแบบสูก็แหกเอามาว่า
เออเออ
หาใจปัญญาละปึกตำราใส่กันจะซอทดสอบก็เอาแบบนอกศีลธรรมนอกกรรมในกรรมอย่างอีเปิ้ลมาห้ามละสู่ก็ทำมะละหากะทำโมปะควงแขนเดินโชว์ก็ถ้าจะเปิ้งกันลำ
เออจะควงแขนแหมเหมาะฮะ
จีมอัลละน้อง
ที่เป็นนักเรียนกับเปียนนี้ก็สอบตกละขิงยังบัดยกกำที่มีความหมายเป็นจ้างซอเท่าพอจะดีตายเก็บกำซอใหญ่บ่มีกำแปลกคิงกะทำมะ หากะทำโมควงแขนเดินโชว์อกปอกะจะแตกมาฮับจ้างซอถึงวันเจ็บเจ็บประหารได้บะแก่นตะละแลดอ่าน
อันยังก็ทิพย์ เอ้ยกำดีมันบอกว่าน่ะ
มันหับจ้างซอเหียถึงวันตึงวันเงินฝากธนาคารมีเต้าได้กันจะมีกี่หมื่นจะมีกี่ปะ ละน้องทิพย์กับพวันขอถามสักหน่อยซื้อได้กี่ไร่ซื้อให้ได้กี่งานเงินที่ได้มาจากการซอการโจ
อ๋อจะถามนี่เนาะ
ย เจ้า สะดุ้งแต่รถตะกี้แม่ว่า
เงินที่ได้มาละจากการซอการจอยมันเหลือบะปอลอยติดอยู่ในกระเป๋าอาเงินหมู่นั้นหาเอาไปฮื้อเขาไปพูดเขาดับเมาสวนเกษตรซื้อตี้ดอยเอาไว้จัดลายวาหาซื้อตี้นาเอาไว้จัดลายเขตก่อนว่าแม่ยิงเขาบัดรังเกียรติหาจะจวนไปเสพไปสร้างเกษตรกรรม
อ๋อ
อืม
จะทำเกษตรกรรมเหมือนพี่น้องนาฟ่อนเฮานี่กะเจ้า
แม่เนาะ ปีนี้ฮาจะเลิกหากินตังซอเพราะว่าเงินหาปอละมันก็ตึงบ่เป็นยังซ้ำตี้ดอยฮาจะเอาไว้แปลงฟาร์ม
ดู
หมูพันมันตึงบะหยาบยุ่งกันมาทิพวันตัวเป็นพันลัดยาจะดูตั้งปกขาอันลางวบยุม
บักเกิดอย่างละเนาะ
จีมเฮาไปจ้อยกันยุม
จะมีหน้ามีตาดูตั้งปกหายุมนาตังลุ่มและสูจะปลูกบะยังเข้านาปีก็ว่าเข้านาปังเป็นเกษตรกรรมเอาไอ้อย่างมาใส่กะว่าพี่น้องเปิ้นกันเล่าเลิกกันนะสิงแก้วแม่จันนะเป็นป้อเลี้ยงใหญ่บาเดี่ยวมันมีฟาร์มหมูฟาร์มไก่เป็นป้อเลี้ยงใหญ่
โอ้
ใจด
จะถามหน้าใช่มันยังอีก
ี เจ้า
<laughs> โอ้อยากถามแค่ถามว่าเนาะ
ปีนี้ ปีนี้สิงแก้วจะหาเลิกตังสองกะเพราะเงินมันปอจนได้เป็นเศรษฐีถ้าว่าโอกาสหน้ากะเวลาเจ้ามีอู้กันดีดีเจ้าจะไปแอวบ้านจะไปพอพับหมูไปพอฟาร์มงัวข้ากับตัวยังมาเปิงกันลำ
สู่จะไปพอบ้านข้ากะ
เจ้า
ไปพอเลยมีปะเลอะ
จะไปแอวพอหมูมันแม่
ก็นาปั้นวันออกจะขุดบ่อเลี้ยงกบนาปั้นวันตกไอเอาไปเลี้ยงหอยบัดเดียวมันเหลือก็นาห้อมตีนดอยเหลืออยู่หันน้อยจะเอาไว้เลี้ยงปลาเอียนเป็นนาห้อยมันมีปลาหญ้าใส อุกเหมือนมันบาดใจก็จะเป่งบาจ้างจะยักอยากจะเลี้ยงปลาเอียนปล่อยมันควรเลนตึงวัน
แล้วไอ้เลี้ยงปลาเย็นกี่ตัว
ตัวเดียวเดี๋ยวนี้นะ
เอ ออย่างอันแหมเหมาะ
ข้าเป็นจ้างซอตัวก็เป็นจ้างซอฟาหมูฟางัวตัวบะต้องกวนยังเฮาไปซอตัวกันตึงวันหมูพันงัวพันปากมันตึงเซล ฟาหมูไอ้กะขายหมดบัดเดียวมันก็เหลือ
เลือมยังเลือมยังอู้ดีๆไอ้เปิดแม่เปิดกำลังมานั่งพอฮะ
หาลีตา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนั่งยังก่อนยังกำขออนุญาตเนอะลักบาเดียวที่ฟาร์มหมูกับมีกะ
ฟาร์มหมูก็ขายหมด
ฟาร์มงัวเหรอ
ฟาร์มงัวก็ขายหมด มันเหลือก้าหอยกับกบจะจดกั้นแถมแล้วอีหยา
เออ โอ เอ อมีการมีงานกับวัดนาฟ่อนสถาปีน้องเจ้าจะยกมือสาหมดบัดนี้กระทักทายก่อนกามลละศรัทธาสายพี่สายน้องวันนี้เปิดได้มีการมีงานพี่น้องวงวานไผ่บาลบบาพ้องสสาวัสดีตึงพี่ตึงน้องกับบาดาเปือนป้องใน
โอ้
งาน
จ้างซอแม่ยิงนี่มารยาทงามอีแม่เฮ้ย
ก่อนจะซอเจ้าขอยอมือกาแผ่วเจ้าเก่าเจ้าภาพกาเจ้าตี้เจ้าการหมู่ปีน้องมาร่วมเกียรติในงานมาร่วมสังสรรค์พร้อมกันทั่วหน้าขอสวัสดีแผ่วพี่น้องคนฟังตั้งหน้าตั้งหลังแผ่วพ่อกาแม่กา
ขอกราบสวัสดีตันที่มีฐานะกราบคารวะกะตึงครูบาอาจารย์กราบแทบเท้าป้อน้อยป้อนานยกมือสารต้านผู้มีเกียรติวันนี้สิงแก้วทิพวรรณนะอีนายเขาจะเก็บกำยายใส่กันยาวเหยียดแมวปะใส่หนูงูปะใส่เขียดจะไปฟังรังเกียจสิงแก้วทิพวรรณ
เจ้า
อืม มาเด้ออีแม่นั่งตามสบาย
ก็จะ มาแล้ว
วันนี้โจกดีก็ได้มาซอรับใจพี่น้องเหนือใต้เปิ้นก็ยังบักเกยหันเขาเล่ากันว่าสิงแก้วทิพวรรณเขาโซตวยกันมีตึงมันมีตึงดินคารมมันก็บูกำอู้มันก็หวานเหมือนเปิ้นเอาน้ำตาลมาประสานน้ำมิน
เนี่ย อ๋อ
จิม ละน้อง
คารมของใครจะออกจากปลายลิ้นเหมือนเขาเอาน้ำมิ้นมาลิ้นใส่น้ำตาลจังซอรุ่นเด้อมาเจอรุ่นอาจารย์จะจะเอากำหวานมาประสานกันพอเสียงไผ่จะดังพลังไผ่จะหมดลักเอาก่อนสดสดกับมาจดกันพอหัวไผ่จะไว ปากไผ่จะหม้อไผ่จะเป็นเจ้าป้อคารม
ลองพอตั้งแต่เมื่อตอนนี้สุดแรงไผ่จะคารมดีเหลือกัน
ก็เขาเล่าลือกันสิงแก้วมันฉลาดมันมีเลือดนักปราชญ์บัณฑิตมาผสมหัวมันเหลือกินวาทศิลป์มันก็คมมีรสนิยมสังคมมันก็กว้างจะดีก็จะแตะก็จะแน่แค่ไหน สิงแก้วปอดใจแซมเปิลมาสักครั้ง
อ่าลองห่อสักตั้งเนาะ
จีม ละน้องกับ
ก็กับโซมีอย่างใดว่ากันไปจนหมดตะวันบะตกเฮาบะหกไปไหนกับซอมันพลาดพลาดตัดใดก็เพราะปากกับใจนี่มันบ่อยู่ที่เก่าตึงขบตึงกัดตึงมัดตึงศอกตึงก้างตึงวอกตึงศอกตึงเข่าตึงยกกะตึงญาติกะตึงนาดกะตึงเดาละตึงอาแตงกะตึงอาเข้ากะตึงเขย่าเวที
เอา
เอ๊ะ
ตอนจะเขย่าแปลว่าไอ้เอ๋ย
ก่อนน่าว่า ตึงตีตึงต่อยตึงถอยตึงบุกตึงแตงตึงซุกตึงลุกตึงหนีตึงเหลาตึงควักตึงสวักตึงจีตึงหายตึงดีตึงปีตึงโกยตึงโลกตึงทำตึงดำตึงขาวตึงสั้นตึงยาวตึงลอกตึงเลย
ดู เฮ้ย จ้างซอแจงหายนี่เอาแต่ดู
จิม อันละน้อง
ตึงโจรกะตึงควิดกะตึงติดตึงแบนละตึงเจ็บตึงแสบกับเดี๋ยวจะแนบกลางทางพี่น้องมาฟังขอรอพอสักกำเขาจะได้ห้ามขอนั่งกันละงดขีดจากสอสองคนละมันจะบุญมันจะมวยจะมีลูกกุยมีมวยกะมีมีดมันแปลงเวทีไว้ประใจกีดกีดกำเดี๋ยวจะได้ดีดเวที
ดู โอ้โห เอ็นแลหันเวทีมันนี่ชลิตอย่างเฮอบัตเตอร์อาร่า
กะเจ้าภาพเปิ้นหาจังเฮามานางฮานกะโคตรฟังบักกาเจ้าตึงบรรลุกหนี
กะ
ไผจะชอบให้
เออ
ไผจะชอบดีมาสอวันนี้กะเวทีมันกว้างสิ่งแก้วจะได้ผู้ที่พระวันจะได้โยนจ้างซอสองคนแล้วไผจะแปลงกลตัว
เห็นแหละจะไปมาตวงเจ้าเตื้อ
เออเออ
ใจบดี
มาดีจ้ะเนาะละน้อง